ความฝันตอนเด็กๆว่าโตขึ้นทั้งสองนะคะเรียนเชิญคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็คุณซันวงศธรเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะแม่เชิญค่ะ
อุ้ยมาคือแท้
คือบ่แม่
เศร้าซะเศร้าเป็นน้ำหมอลำจ้ะ
แม่บอกเป็นอย่าง
การเล่นการ
โอ้ เป็นมัคคทายกบ่ อันนี้นี่เห็นไหมแม่ชุดนี่ อันนี้คือชุดเมด
อะ
ชุดเมดชุดแม่บ้าน เมดเมด
อ๋อ เอาเดี๋ยวอาชีพในฝัน
อาชีพในฝัน
ฝันว่า
ฝันว่า
อยากเป็นแม่บ้านเหรอ
อยากเป็นแม่บ้านแต่อยากเป็นแม่บ้านที่อยู่อังกฤษ อยากรับใช้ผู้ดีอังกฤษก็เลยต้องมีชุดเมดเป็นของตัวเอง โกอินเตอร์แม่โกอินเตอร์แต่ แม่ไปโกอินเตอร์มาแล้วลูกก็อยากโกอินเตอร์วันนี้ก็เลยจะมาถาม ไปบ้างค่ะ ถามเรื่องโกอินเตอร์ก่อนเลยไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้รู้จัก ได้มีกัลยา
<laughs> เสียเกี่ยวพี่น้อง มอ ดีใจจังเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนแต่ว่ากลุ่มปิดเราไม่มีนะคะพรุ่งนี้ ไลฟ์ฟรีนะ มีคนเห็นข่อยบอ <laughs> เห็นค่ะ พรุ่งนี้ถือว่างานใหญ่สวัสดีอาจารย์แฮปปี้ เสียเกียวเสียเกียว แล้วก็พระเอก บอสข้างในบอสจะกินมีเกือบหมดทุกอย่าง เกือบหมดทุกอย่าง เอ้ยอ่อนทางนี้อย่างนี้พี่น้อง เสียมาคุมวงจ้า เสียผลิตจนเมื่อยพี่น้องเมื่อหอนย่างอ้อมงานแล้ว ย่างอ้อมงานแล้ว ป้าแอนป้าแอน เติมพลังดิ แซ่บบอ ไม่ได้พูดได้เห็นกันนานแล้วเป็นไปวัดเนาะ นั่น โอ้ย อย่าพูดดังเป็นหนี้เยอะอยู่ <laughs> เป็นหนี้ใหม่ ไลฟ์กี่โมงครับพรุ่งนี้เดี๋ยว งาน ถ้าเราขึ้นน่าจะดึกค่ะแต่ว่า งานเริ่มเล่นมื้อกับแต่เว้นอยู่พี่น้องเล่นตั้งแต่6 โมงแลง พรุ่งนี้งานใหญ่มากนะคะบอกไว้เลย สวัสดีทุกท่านฝากคุณปิดวันนี้ด้วยนะคะวันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะมื้อนี้เสี่ยแป้งจอมว่างแผนมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะ ฝากกลุ่มปิดวันนี้ด้วยนะคะ
มานั่งกับแอนมา นั่งกับแอนมา เอา
<laughs>
นั่งแอนมาแม่นั่งแอนมา
นั่งแม่
นั่งแม่ก็นี่เอาน้ำมาค่ะ
เสียมาด้วยค่ะวันนี้ พรุ่งนี้ไลฟ์ในเพจหมอลำไอดอลมั้งคะไลฟ์ชมฟรีเพิ่นของเวิร์กพอยต์อ่ะพี่น้อง ใช่ของหมอลำไอดอล นะคะ พรุ่งนี้เพจใช่3 คนพร้อมกันใช่ไหม เอ้า
เมียมาคนละคนละอารมณ์ด้วยวะแมน
<laughs>
ลูกไผลูกมันนี่หลี
โอ้ยพุ่นน่ะโอ้
เบิกบานเลยนะ
เพิ่นกินไข่อันพี่น้อง ไข่ยัดไส้บ่เพิ่นน่ะพี่น้อง เสียบตัวละไข่ยัดไส้ ด้อมเหรอคะ999นะคะ คุณแดงด้อมบอสไง เอสไม่ด้อมเอสไอของบอสน่ะ น่ารักสามเต้าเรา รอชมค่ะแชร์ค่ะยายอุไรมายังคะสวัสดีค่ะหนูสวัสดีทุกท่านคุณสุภารัตน์คุณวรรณาคุณรัชนีกร คุณ
ไปดูม้าหมุนไป
คูบี้นะคะโอ้บอกไปเลย ตอนแรกไปน้ำเบิดทุกคน
มีแม่ค่ะ
บ่ว่างเลยเด้อปืนฉีดน้ำเพิ่นน่ะ
แมนบ่วะ สายตาแบบ
สวัสดี 2,400 ท่านนะคะ รอในกลุ่มค่ะขอบคุณค่ะ ขาว น้องนาริตะกับยโสนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี 2,500 ฝากกลุ่มปิดด้วยพี่เอ้า <laughs> เคี้ยวก่อนครับเคี้ยว เพื่อกินไข่พี่น้องกินไข่ <laughs> แล้วลิ้นออกละคุณ โอ้ย มือแรกนี่อยู่ข้างตลาด โพแจ้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างตลาดโพแจ้บัตรหน้างาน140นะคะกลุ่มปิด139บาท เกียวเกียว เอาอยากได้บัตรนี่ เอาคือดีแท้ <laughs> สรุปเกี่ยวเลือดพระเอกอยากได้ <laughs> พี่รออยู่ในกลุ่มขอบคุณนะคะตอนนี้เสียแปงกำลังวางแผนพี่น้องตอนนี้ เสียแปงวางแผนอยู่ตอนนี้ ไม่แรง รอชมได้เลยว่าสิออกมาแบบรูปแบบไหน ครบรถนะคะพี่น้องมวลเฮฮา หัวเราะครบขันครบนะคะ แต่ขนาดบอลแล้วยังหูอยู่ว่าเราสิได้เห็นอย่างมือแรง
มือแรกนี่แหละอาทิตย์
<laughs> อีหลีวัด สวัสดี 2,500 ท่านนะคะ น้องเกียวน่ารัก 2,400 คนไปซื้อตั๋วกันยังคะ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อคุณทาริกาคุณหมูออย คุณเกษมศรี บอลเพิ่งกินข้าวนะคะพี่น้อง ไม่อยู่กับกินข้าวอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้บอลอันกันแป๊บนึง แม่เพิ่งพ่อบอลบ่นี่ ฝั่งนี้ทำอะไรกันคะ ทีมงานเท่า หิวน้ำกินน้ำกันมัน เอาตัวเล็กไปใส่ละ ทีมงานเฮากำลังแต่งหน้าแต่งตัว ทุ่ม 40พี่น้องเล่นทุ่ม 40จ้าก็เล่นแล้ว อิหยังเจ๊คีมบ่ปากบ่ติงเนาะผู้ใดเนาะมาหาเนาะ รอในกลุ่มแล้วจ้า ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ วินเนอร์เอาของฝากมาให้อุ้ยน่ารักนะสีสวยมาก สีน้ำเงิน อุ้ยสวยมาก ขอบคุณนะปังๆนะ
เอามาน้ำมันนี่
เอามาอยู่ อยู่ข้างรถนั่นล่ะข้างรถบ้านเฮานั่นล่ะ
อยากขี่รถมาจังเลยการยังไม่ได้ขี่รถมาเลย
จะขี่ที่ไหนการนะฮะ
รถพญานาคก่อนพี่น้อง
วินเนอร์เอามาฝากไงเอาไปใส่พวงกุญแจรถ อ่ะหลวงพี่หลวงพี่พี่น้อง ฮอนสี่กำลังเห็นทรงผมพี่น้อง แล้วก็แคมปัสนะคะแคมปัสนุติตะวันอุ้ย อันนี้ปวดดาปวดท้อนบ่ จะก็จำได้ไหมเนี่ย คนเห็นรถเจ้าก็จำรถเจ้าได้เพราะว่าไม่เนี่ยคือกัน คนเห็นรถเจ้าเขารถมีเนี่ยเดี๋ยวนี้ข่อยว่า คนท่วงคือกันล่ะนี่หนาบนพ่อจะไปเขาอีกฝั่งนึงน่ะ
กี่ล้านเบ็ดเสร็จ
ตัว ขั้นผ่อนร่วมผ่อนแล้วว่า1,600,000กว่าเนี่ย
ไหว
ดาวจะบาท
ผู้พันไปยิงสั่งก็เลยพ่องูไก่
รอนี่ดิทับผ่อนดิที่แสนผ่อน
โอ้25,000เดี๋ยวแต่ว่า5 ปี โอ้ยบืนบืนบืนผู้ใดกับบืนเนาะแม่เนี่ย มีงวดรถงวดล่า
ถ้าไม่มีนี่เราก็มี
ฝั่งนี้ใบเฟิร์นใบหนาด พี่แนนจะ สิบ่เดือนหน้าพอดีพี่แนน
วันที่ 1แต่ว่าแกก็จะมาน้องแขก เจอกัน
ยินดีกับน้องด้วยนะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน ซื้อกลุ่มปิดแค่139 บาทแม่ไทยพี่น้องฝากงานเสียแปลงน้ำมือแรกนี่รับรองว่ามีอย่างเสื้อไผ่แน่นอน เสื้อไผ่อีกแล้วของเสียแปลงมีตลอด แล้วจอบวางแผนนี่เลยพี่น้อง
จิ้นจิ้นจิ้น
แล้วก็ ฝั่งนี้ก็พี่ละไมนะคะ
จะเมื่อนิดนึงนะคะ
วันนี้พี่นุชมาฮอสซี่คันใหม่ของ เอาบ่มีคืนฝ่ายางกันยังวะ บ่มีคืนอีหลี คืนบ่มีพี่น้อง
มีอยู่จ้ะ
แคมปัสเสียงดี
พร้อม
มีเนื้อแดดเดียวกับหมูหวานไปฝากนางเอกพระเอกค่ะ เข้าไปหาได้ไหม ได้ค่ะ มาหลังเวทีได้นะคะ
วงเยซูเคยไปอัด
มันดูดไม่ขึ้นบ่ จักบาทเหรอ เห็นเอาอีกแล้ว มันเบิด
บ่เบิด
เบิด
การ
อิหยังล่ะทางฟังนี่ ผู้ใดสิเข้าด้อมนะพี่น้อง 999 เด้อ ส่วนกลุ่มปิดมื้อแลง 139 นะ อันคลื่นบ่มีพี่น้อง อยู่หลังฮ้านคลื่นบ่มีเลยยังวะ อันจ้องอันคุกกี้เขาจะเอาขึ้นคันใดนี่ พี่ คันนี้เบิดบ่ กับโลชั่น กับโลชั่นนั่นอยู่หลังรถนั่นไอ้เย้า
นางกบเสา
บ่เชื่อเรื่องงานแล้วเขาจะลืมนะ
ชาตินี้มีแม่เยอยู่
คุกกี้
อยู่บ้าน
ไปพี่หมี
ได้เลย
น้องฮักจะไปเฮ็ดสีผมมาเด้อพี่น้อง ตัวเล็กมานำพี่น้อง
สีผมใหม่ครับ อวดทุกคน
บุ้ย ไอโฟนใหม่ใกล้ฉัน
เออ เอาไอโฟนใหม่ใกล้ฉันนะมาใช้ด้วยหน่อย 16 โปรแม็กรุ่นล่าสุด 1,100 หน้าใหม่ใกล้ฉัน
โอ้ย
พี่ฮอตบอกให้พูด
แรงมาก
เอ้ย มันสิเป็นเฮ็ด
เกิบใหม่ใกล้ฉัน
รถใหม่ใกล้ฉัน รถใหม่ใกล้
ใกล้อยู่ ใกล้อยู่ มือเขาจะมาเฮ็ดไฟแลนด์ อุ๊ย อะไร โอ้ย มื้อนี้ผู้ใดแต่งหน้าให้คือดีแท้นี่
นะ แต่งเอง กันแล้ว กันแล้ว
บูมมาจ้า บูมมา เพิ่นกำลังเปลี่ยนผ้าอยู่พี่น้อง จมูกใหม่ใกล้ฉัน ก็บอกเลยดิ เอ้า เขาบอกซื่อๆ ก็ไปจัด อุ้ย นี่ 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 ไม่ได้มันไม่ใส่สูทสีน้ำเงินบ้านนาแขนสั้นนะ ไม่ยังเทคือคักสัตว์
ทำไมอ่ะ ทำไมแม่
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว แล่นหนีบัด อาซิมอาซิมก็มา ฮ้อนเอ้าอีหลีซิมจะถือเลขอยู่บ่หั่น มาเนาะ เจ้าไปได้บ่ได้ใส่
ได้นำหมู่ ก็นอนแหละ สงกรานต์บ่ได้ไปไสเนาะ นอนเล่นอยู่บ้าน ก็เลยโทรหากันน่ะนะ หมู่ ซุ่มบ่ไปไส
ฟ้าได้ยังหมื่นว่าหั่น
ก็ได้ 50 บาท
โอ้ ก็ได้หลายอยู่เด้อล่ะ
เจ็ด หมดล่ะ
โอ้ย ก็สิเบิดไปแหละ
ก็หมดไปนำหยัง ยังงงอยู่นี่
อยากให้เป็นกำลังใจมากค่ะ อยู่หนองแขมมาด้วยพี่น้อง มื้อนี้ฮอดเที่ยงคืนพี่น้องเลทบ่ได้พร้อม เพราะว่ามันอยู่ในเมืองนะคะ วันนี้ไม่พลาด มาให้กำลังใจได้นะคะ
เอสแอร์พอร์ตพี่ตูนซื้อให้เป็นของขวัญ
เบลมาก
สมหน้า สมหน้าไง
โอ้ย บ่
สมหน้า
อันผู้รับก็บ่ปานใดดอก แต่ผู้ซื้อให้ติล่ะ ฝากกลุ่มปิดด้วยนะคะ ตอนนี้เสี่ยแปงเรากำลังวางแผนนั่น หม่องรถบัสพี่น้อง รถบัสกับรถตู้ตอนนี้ มีหยังเบิ่ง อบอุ่นพี่น้องจะซื้อกลุ่มปิดค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กลุ่มปิดพี่แนนลานะคะ พี่นาเบเฮ็ดหน้าอกมากพี่น้อง
ผู้ใดพกจักรยานมานะ
จักรยานผู้ใด โอ้ จักรยานอยู่นี่หรือเปล่า แล้วก็วันนี้น้องพีขึ้นเวทีด้วยนะคะ ครูเติมมื้อนี้ ข่อยบ่ชินกับทรงผมครูเติมมื้อนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ นี่หยังล่ะ คุยโทรศัพท์ อุ้ย ไอ้โอจะเข้ามาอยู่อันตะลิตนเนี่ย อันนี้ทางผู้สาวหลายบ่ เจ้าบ่ดีเด้อ เจ้าบ่ดีเด้อ เออ